สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เรายังอยู่กันที่ปราสาทนครหลวง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะ ก็เมื่อกี้ตอนมาถึงเนี่ยเอ่อกี้คิดว่าเดี๋ยวเรา ขึ้นไปนมัสการรอยพุทธบาทข้างบนก่อนใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ลงมาเดินชั้นล่าง ลงมาเดินชั้น ชั้นสองชั้นล่างของที่ปราสาทนครหลวง แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาเดินดูรอบๆใช่ไหมคะก่อนกลับเราค่อยมาแวะที่ตรงพระจันทร์ลอยน้ำกัน เพราะว่าปีก่อนที่กี้มาเนี่ยกี้ไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียดายแต่ปีนี้มาขนาดนี้แล้วไม่เข้าไปก็คงจะแปลกไปนะคะ ทุกคนคะ ปราสาทนครหลวงค่ะ ป้ายอลังการงานสร้างมากนะคะ ออกมาจากตัวเมืองพระนครศรีอยุธยาก็ คิดว่าน่าจะสักประมาณสักเท่าไหร่นะ เอ่อ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้อะค่ะ จากตัวเมืองนะคะจากวัดพระศรีสรรเพชญ เสร็จแล้วมาที่บริเวณเอ่อปราสาทนครหลวงเนี่ยนะคะ ก็จะมีป้ายอลังการงานสร้างฝั่งตรงข้ามเป็นวัดนครหลวง นู่นข้างหลังกี้เป็นวัดนครหลวงนะคะ เห็นไหมคะ เป็นวัดที่มีพระสงฆ์ประจำพรรษาอยู่นะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้คือ ปราสาทนครหลวงศิลาพระจันทร์ลอยน้ำปราสาทนครหลวง พระพุทธบาทสี่รอยนี่เห็นไหมคะ มีป้ายใหญ่อยู่ข้างหน้าขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าไปข้างในเนี่ยจะมีเป็นร้านค้า กี้ถามแล้วนะคะว่าร้านค้าเนี่ยข้างในเนี่ยนะคะเอ่อมาขายทุกวันไหมคุณลุงเจ้าหน้าที่คุณลุงข้างในบอกว่ามาขายเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือจะมาครบ ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่า กี้เคยมาที่เนี่ยนี่รอบที่สองแล้วใช่ไหม วันธรรมดาที่นี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อย่างที่บอกนะคะว่าใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วถ้าติดตามคลิปที่กี้พามาในวันนี้กี้บอกได้เลยว่า ปราสาทนครหลวงที่อำเภอนครหลวงแห่งนี้เนี่ยสวยงามมากกี้ว่าใครไม่มาเสียดายมากนะคะเพราะเราจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้มันมีระฆังอยู่ <laughs> เราตีระฆังได้ไหมอ่ะเขาให้เราตีไหมเนี่ย ตีได้ไหมคะตีได้ไหมคะ ระฆังตีได้ไหม <laughs> เจ้าหน้าที่ก็คงไม่รู้ว่าเราพูดอะไรกับเขาเนอะอันนี้มันเป็นระฆังทุกคนเห็นไหมนี่นี่ระฆังแต่กี้ไม่แน่ใจว่าเขาตีได้หรือเปล่านะแต่ปกติเวลาเราไปตามวัดใช่ไหมคะทุกคนระฆังเนี่ยมันตีได้นะคะเหตุผลของการตีระฆังเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการที่จะบอกให้กับพระอินทร์บนสวรรค์นะคะได้ล่วงรู้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยยังคงอยู่บนโลกมนุษย์แห่งนี้นะคะเนี่ยค่ะข้างในเข้าไปเนี่ยก็จะคือจะเป็นร้านขายของข้างในนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นปราสาทนครหลวงที่เข้าไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะมาตรงบริเวณรอยพระพุทธบาท สี่รอยนะคะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่อ๋อทุกคนคะ กี้จะให้ทุกคนดูอะไร มีคนถามกี้ว่าพระพุทธบาทสี่รอยอะดูไง ดูงี้ค่ะ ทุกคนดูอันนี้นะ นี่ จริงๆถ้าขึ้นไปข้างในเมื่อสักครู่เนี่ยทุกคนก็จะเห็นหนึ่งรอย เดี๋ยวนะ อันเนี้ย อันเนี้ยคือหนึ่งรอย เห็นไหมคะ อันเนี้ยคือหนึ่งรอย หนึ่งรอยนะคะ แล้วพอมาอันเนี้ยก็คือสองรอย ถูกไหมคะ แล้วอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยกับอันเนี้ยมันจะเหลื่อมกันอยู่ อันเนี้ยก็คือสามรอย แล้วก็อันเนี้ย อันใหญ่สุดอันเนี้ยก็คือสี่รอย ทุกคนนึกภาพออกไหมเออ ข้างบนปราสาทก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะว่ามีคนถามกี้ว่าพี่กี้ดูไงอะสี่รอย ดูอย่างนี้แหละค่ะ อย่างที่บอกเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่รอย อันนี้ เห็นไหมเออ อันนี้ค่อยดูใกล้ๆหน่อยนะคะ พอขึ้นไปข้างบนจะเอามือไปจิ้มจิ้มก็ไม่ไม่น่าจะได้นะคะ ทุกคน อ่ะ ทุกคนคะ ต่อค่ะ อ่ะ เห็นไหมเป็นไปตามที่กี้คิดจริงๆอะ รู้เงี้ยขึ้นไปตั้งแต่ทีแรกก็ดีแล้วเนี่ย เห็นไหมล่ะ <laughs> ประมาณนี้ เราก็ต้องรอก่อนนะคะ ทุกคน กี้เกรงใจเขาไง เนี่ย แล้วที่สำคัญอะข้างในอะพื้นที่มันแคบมากทุกคนนึกภาพออกไหม เหมือนตอนไปพระบาทอะไอเราก็ต้องไปสุ่มทุมพุ่มไม้ประมาณแบบว่ารอให้เขาออกมาก่อนอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วถ้าจะนานด้วยนะคะเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยทำไมไม่มาทำไมไม่เข้าไปตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย เธอ เอาไงดีคะ อ๋อ พี่รู้ละ เราเดินรอบๆก่อนละกัน เออ นะ เดี๋ยวพอเขาออกมาปุ๊บ เราก็เข้าไปปั๊บนะคะ อ่ะ ทุกคน เข้ามาทางนี้มันจะมีทางขึ้นอยู่เห็นไหมตืดตืดนี่ ตามมาเลยค่ะทุกคน ทางขึ้นอันเนี้ยกี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบันไดนาคหรือเปล่านะคะ แต่เพราะกี้ไม่เห็นหัวนาคอะ น่าจะเป็นทางขึ้นธรรมดาปกตินะอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะคะ เป็นตัวไอ้ที่ใช้จับอะปกตินะคะ พอ เข้ามาด้านในค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา เราวนด้านนอกก่อนก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เอ่อ นี่ไงทุกคน นี่พระจันทร์ลอยน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวข้างในน่าจะมีข้อมูลบอกนะคะ ว่าพระจันทร์ลอยน้ำ มาจากไหน ทำไมถึงเรียกพระจันทร์ลอยน้ำ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นรูปแบบของศิลา ที่มีรูปกลมๆเหมือนพระจันทร์ดวงใหญ่ๆอ่ะ นะคะ ก็เลย น่าจะลอยน้ำมามั้ง ไม่งั้นเขาจะเรียกพระจันทร์ลอยน้ำได้ไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เดาเดาเดาเลยล้วนๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มานะคะ ที่ไม่รู้ข้อมูลเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ว่ายังไง รูปแบบของตัว เอ่อที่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 ครอบในส่วนของพระจันทร์ลอยน้ำอยู่เนี่ยนะคะ ทุกคน มันมีลักษณะเป็นคล้ายๆเหมือน อืม เอ๊ะแบบนี้เขาเรียกมณฑปหรือเปล่าคะทุกคน แบบนี้เขาเรียกมณฑปหรือเปล่าอ่ะ อันไหนไม่แน่ใจพูดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ พี่ว่ามันเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนจตุรมุขนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกมณฑปหรือเปล่าแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าตัวที่ครอบในส่วนของพระจันทร์เนี่ยมันเป็นเหมือนจัตุรมุขอะค่ะทุกคนสี่ด้านมีทางขึ้นได้ทั้งหมดสี่ด้านเลยแต่ว่าเขาเปิดประตูให้เข้าได้แค่ทางเดียว ซึ่งก็เป็นปกตินะคะทุกคนเหมือนบนปราสาทอะ มันเข้าออกได้หลายทิศทางมากอ๋อทุกคนคะด้านหลังเข้าไม่ได้ค่ะอ่านี่นี่ด้านหลังปิดทึบนะคะเห็นไหมคะ นี่ด้านหลังปิดทึบนะคะแล้วก็ทางขึ้นน่ะ ก็คือมีทางด้านนี้ด้วยทางด้านนี้ด้วย คือพูดง่ายๆคือมันมีทางขึ้นที่มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นทาง slope แบบนี้นะคะแล้วก็มีเป็นตัว นั่นเนี่ยไอตัวไอตัวที่มันเป็นทางอย่างเงี้ย ที่เลือกไม่ถูกอ่ะมันคืออะไรอ่ะอย่างเงี้ยเนี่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 ย คืออะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่พญานาคเพราะถ้ามีพญานาคมันจะต้องมีหัวตรงนี้หรือไม่ก็มีอยู่ตรงนู้นนะคะคือทำเป็นลักษณะเหมือนเป็นทางอย่างเงี้ยนะคะมันมีอยู่ทั้งหมดแค่มีสี่สี่ทาง หนึ่งสองสามสี่นะคะแต่ว่าส่วนทางที่มันเป็น ทางเข้าทางออกแบบเนี้ยนะคะ มันมีทั้งหมดหนึ่ง สองสามสี่สี่ทางเหมือนกันทุกคนคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน <laughs> ไปค่ะทุกคน ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ยังไม่เคยเข้าไปข้างในสักครั้งเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะได้เข้าไปแล้วนะคะ ไปเลย นี่ค่ะทุกคนพระจันทร์ลอยน้ำอยู่ตรงนี้นี่เอง บอกก่อนนะคะกี้ยังไม่รู้ประวัตินะว่าคือยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ๆคือต้องถอดรองเท้าค่ะ นะคะ แป๊บนึงค่ะทุกคน เหนื่อย <laughs> เชื่อกี้ยังว่ามันเหนื่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมย้ำกันอีกทีนะคะตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวอากาศมันเย็นแล้วเวลาอากาศเย็นเนี่ยเวลาเดินเนี่ยหายใจไม่ค่อยจะทันเลยต้องถอดแมสปกติเวลาใส่แมสก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วนะคะอันนี้ขนาดถอดยังเหนื่อยเลยเพราะว่าอากาศมันแห้งมากค่ะทุกคนไปเข้าไปข้างในกันค่ะ โห คือกี้อะชอบพระพุทธรูปที่นี่มากเลยค่ะ คือพระพุทธรูปปรางเหล่านี้นะคะทุกคนเป็นปางชนะมารหรือว่าปาง เอ่อมารวิชัย พุทธศาสนาของการ ที่เราเรียกแบบนี้เพราะว่า พระหัตถ์ซ้ายน่ะวางอยู่บนพระเพลา พระหัตถ์ขวา วางทิ้งนิ้วลงทุกนิ้วลงสู่พื้นปฐพีบนพระชานุ เออไม่ใช่เออใช่บนพระชานุทางด้านขวา รูปแบบจะเป็นสไตล์อย่างนี้นะคะ ประดิษฐานอยู่บนบัวกี่ชั้นกี่ชั้นก็แล้วแต่กันไปแต่ละที่แต่ละที่ก็จะสร้างไม่เหมือนกัน รูปทรงประตูทางเข้าทางออกเนี่ยมีทั้งหมดสามนะคะอย่างที่กี้บอกว่าทางด้านหลังเนี่ยมันออกไม่ได้เป็นรูปทรงแบบอาร์ค อาร์คนะคะทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ อันนี้คือ พระจันทร์ลอยน้ำค่ะทุกคนโห กี้อยากจะบอกว่า ดีใจจังเลยที่ได้เข้ามาใกล้ขนาดนี้นะคะแล้วก็กี้อยากจะบอกทุกคนว่าหลายคนนะคะที่ ช่วงเนี้ย จะต้องแบบเดินทางไปที่นั่นที่นี่ที่นู่นบางคนรักพี่เสียดายน้องอ่ะไม่รู้จะไปที่ไหนดีแต่กี้อาจจะโชคดีที่อยู่ในอยุธยานะคะกี้ก็จะพยายามพาไปในสถานที่ที่มันเป็นสิริมงคลอ่ะในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะทุกๆที่เลยไปกราบพระไปไหว้พระไปดูโบราณสถานไปหาของกินอร่อยๆอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การได้เข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะทุกคนอธิษฐานจิตแล้วกันนะคะทุกคน ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคน ที่นี่ก็จะมีคำบูชาในส่วนของพระจันทร์ลอยน้ำเขาเรียกว่าศิลาจันทราจันทรานะคะศิลาจันทรา ประวัตินี่เดี๋ยวกี้ขอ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 เบรกก่อนแล้วกันนะคะหมายความว่าเดี๋ยวกี้จะไปใส่ไว้ใต้ท้ายคลิปว่าเขาเจอที่เนี่ยยังไงเพราะกี้เดินเดินเข้ามากี้ไม่เห็นมีข้อมูลแล้วเราพีเราก็ไม่ได้เปิดดูในอะไรสักอย่างเลยด้วยไงเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีคนเดินเข้ามาแล้วเราก็จะต้องรีบออกไปไงคะเนี่ยค่ะ มีที่ให้ทำบุญนะคะมีนี่ค่ะน้ำค่ะไฟดอกไม้ธูปเทียนอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วแต่จิตศรัทธานะคะทุกคนเนี่ยค่ะนี่คือพระจันทร์ลอยน้ำนะคะย้ำกันอีกที นี่ค่ะ เป็นลักษณะคือพูดง่ายคือเหมือนเป็นศิลาใหญ่ๆนะคะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยใหญ่จริงๆค่ะทุกคน นะคะเนี่ยใหญ่จริงๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าเข้าออกได้หลายทางนะคะและรูปทรงประตูก็เป็นทรงอาร์คแบบนี้นะคะมีพระบรมฉายาลักษณ์ ของในหลวงอีกแล้วนะคะทุกคนกี้เห็นจุดทำบุญหลายจุดมากเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวกี้จะ หยอดทำบุญนะคะทุกคนคะนี่คือพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะทุกคนท่านทรงเสด็จมาที่นี่ชัดเจนค่ะนะคะ กี้ดีใจจังเลยอ่ะ คือทุกคนนึกภาพออกไหมคะในชีวิตหนึ่งเนี่ยเรา กี้เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งแหละที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดพระองค์เหมือนหลายๆคนที่เขามีโอกาส ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราได้เห็นพระองค์ท่านเสด็จไปตามที่ต่างๆแล้วเราได้มาในที่ที่พระองค์เคยเสด็จมาเนี่ยกี้ก็รู้สึกดีอ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้มาในที่ที่พระองค์เคยมาถึงจะได้ไม่ได้มาพบพระพักตร์ก็ไม่เป็นไรนะคะ รักในหลวงค่ะทุกคนนะคะกี้รักพระองค์ท่านจริงๆนะคะ คำสอนของพระองค์ท่านเนี่ยกี้เอามาใช้ในชีวิตของกี้เสมอๆเลยหลายๆเรื่องทีเดียวนะคะ รักในหลวงค่ะนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าพระองค์ โอเคค่ะทุกคนขอโทษทีค่ะเมื่อสักครู่นี้ตัดไปแล้วนะคะลืมไปลืมลบไฟล์ที่โหลดไปแล้วนะคะโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนโทรศัพท์เครื่องใหม่กำลังจะมานะคะทุกคนใจเย็นๆนะคะ memory กี้เต็มแล้วเต็มอีกไม่ไหวจริงๆไม่อยากจะลบอะไรสักอย่างไงทุกคนคะเมื่อกี้กี้พูดถึงว่ากี้รักพระองค์ท่านนะคะคำสอนของพระองค์กี้นำมาใช้หลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะคะมันทำให้เรารอดพ้นวิกฤตต่างๆนานาที่เราเจอมาในชีวิตของเรานะคะดีใจที่ได้มาในที่ที่พระองค์เสด็จมาเมื่อกี้คือขึ้นไปบนดกก็มีมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์อยู่ข้างบนมาตรงนี้ก็เจออีกแล้วนะคะชัดเจนว่าวัดนี้เนี่ยอยู่ในความดูแลของ ของทางราชการ นะคะ มันถึงได้ยังสวยงามอยู่อย่างนี้ด้วยแหละนะคะที่ว่าอันนี้ทางด้านหลังค่ะทุกคนเนี่ยค่ะด้านหลังก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปต่างๆมากมายนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกนะคะพระพุทธรูปที่นี่เนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะคือ เห็นก็รู้ว่าเก่าอ่ะนะคะ เพราะว่ารูปทรงพระพักตร์สไตล์อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราจะเห็นในวัดอยุธยาที่ไม่ใช่ช่วงปลายๆหรอกนะคะน่าสไตล์พระพักตร์ประมาณอย่างเงี้ยแต่กี้นึกไม่ออกว่ากี้เคยไปเห็นพระพุทธรูปพระพักตร์แนวๆนี้ที่ไหนนะที่จังหวัดไหนสักจังหวัดหนึ่งอ่ะอ๋อทุกคน วัดพระนอนจักรีไง พระพุทธรูปที่อยู่ตรงด้านรอบๆอ่ะหน้าตาสไตล์เออพระพักตร์สไตล์ประมาณอย่างเงี้ยแหละ เออประมาณอย่างเงี้ยใช่ รุ่นรุ่นแบบ คือหน้าตาคือพระพักตร์จะแบบบอกไม่ถูกอ่ะแต่แต่แต่จะไม่เหมือน หลายๆวัด ที่ไปมาแต่ปกติหลายๆวัดก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าปางเดียวกันเนี่ยนะคะ แต่ว่ารูปหน้าอาจจะไม่เหมือนกันสรีระอาจจะต่างกันประมาณนี้ค่ะ อ่ะทุกคนคะ ไปแล้วค่ะทุกคนในส่วนของ เอ่อ พระจันทร์ลอยน้ำ ที่ปราสาทนครหลวงแห่งนี้นะคะ นี่ ดีใจที่ได้มาค่ะทุกคน นะคะแล้วเจอกันค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในเมืองกัน เดี๋ยวกี้จะเข้าไปในเมืองไปพักให้หายเหนื่อยสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ทานข้าวทานอะไรเรียบร้อย โอ้นี่อัดยาวมาตั้งแต่มาถึงนะคะ ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในเมืองแล้วก็ ช่วงเย็นๆถ้ามีหลังบ่ายๆแก่ๆเดี๋ยวกี้จะพาไปเดินดูซิว่าตอนนี้เขาจัดงานเตรียมงานกันไปถึงไหนแล้วนะคะ บางทีเราอาจจะเข้าไปเดินที่วัดพระศรีก็ได้นะ เออประมาณนั้นแหละนะคะ อ่ะ โอเคค่ะทุกคนบายค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ ไปละแล้วเจอกัน ในตอนต่อไป เทคแคร์นะคะ สวัสดีค่ะ